มาค่ะวันนี้หนูรีพาทุกคนมาดูบรรยากาศงานวันเกิดน้องเอแคร์ สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ งานใหญ่สนุกมันมากร้อยค่ะ
เอแค Festival บอกว่าเหมือนไหมพร้อมเปียกไหม
ปูปูปลาพ่นไฟร้านคุ้มสื่อค่ะ
เอแค Festival นะคะ ของกินเยอะมาก แก๊งน้องธรรมชาติก็คือแบบได้รางวัลแล้วอ่ะแจกเงินเหรอ
ใช่ครับ ถึงห้าพันแล้วได้ได้พันหนึ่ง
ของงานทำงานอยู่นี่
นี่ค่ะมันว่า
เริ่มเลย
เริ่มเลย
กูกูนะคะ chicken นะคะ เราเคยรีวิวแล้วด้วย
จะแย่งหนูดีกินนะ เพราะเราขี้เกียจ
น่ารัก GrabFood ค่ะคุ้มสึ
สั่งได้ที่ GrabFood นะคะ
งาน
นุ่มมาก
อร่อย
อีลิทแท พี่ชา แน่นอนคุณได้จักรยานกลับบ้าน ขอบคุณค่ะ
ของเราเนี่ยเป็นสาย
เมคอัพกันน้ำมากสุดๆกันสุด
โอ้โห
มาแล้วเอ่ยผมเอ่ยเลิศ
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย อันนี้เหนื่อย Happy birthday to you to you Happy birthday to you สุดยอดมาก ภาพความประทับใจวันนี้
เทศกาลเนี้ยมันผูกพันกับเอแคลร์มาก
เมลอนเมลอนเมลอนเลย